อัปเดตดวงทุกด้านในเดือนสิงหาคมของชาวราศีกรกฎนะคะ ความรักนะคะ เดือนนี้หัวใจคุณจะไวต่อทุกความรู้สึก คนโสดอาจเผลอไปชอบคนที่ไม่ชัดเจน หรือคนที่ให้ความหวังแบบครึ่งๆกลางๆ บางคนกำลังตกหลุมรักใครบางคนที่ไม่รู้ว่าเขาคิดเหมือนกันหรือเปล่า คนมีแฟนแล้วความสัมพันธ์จะเปราะบางขึ้นจากเรื่องเล็กๆ โดยเฉพาะถ้ามีใครพูดไม่ตรงใจ พยายามอย่าคาดหวังให้เขาเข้าใจทุกอย่างที่คุณไม่ได้พูดนะคะ การงานนะคะ งานในเดือนนี้มีความเคลื่อนไหวแบบไม่แน่นอนค่ะ แผนที่คิดไว้อาจจะต้องเปลี่ยนกระทันหันหรือมีคนดึงเกมให้ล่าช้ากว่าที่ควร แนะนำให้มีแผนสำรองในใจตลอดเวลานะคะ จะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนลงได้ ใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนทีมหรือลองทำอะไรใหม่ๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ ต้องเช็คให้ลึกกว่าผิวเผินนะคะ เช็คดีๆค่ะ การเงินนะคะ เดือนนี้มีทั้งจังหวะดีและรายจ่ายจุกจิกค่ะ อาจได้เงินจากช่องทางพิเศษ หรือจากงานเสริมที่ไม่ได้คาดหวังไว้ แต่ก็จะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายแบบไม่ทันตั้งตัว เช่นซ่อมแซมสิ่งของหรือจ่ายแทนให้คนอื่น คำแนะนำก็คือการเงินฉุกเฉินเผื่อไว้เสมอ แล้วจะไม่สะดุ้งตอนจ่ายนะคะ สุขภาพค่ะ ร่างกายไม่ได้แย่นะคะ แต่พลังใจจะขึ้นขึ้นลงลงค่ะ บางวันก็อยากคุยกับคนทั้งโลก บางวันก็อยากหายไปแบบไม่มีใครรู้ใครเห็น ลองเช็คว่าเราเหนื่อยจากโลกภายนอกหรือเหนื่อยจากความคาดหวังในใจนะคะ ลองพักแบบไม่มีเป้าหมายดูบ้างนะคะ แล้วพลังอาจจะกลับมาแบบที่คุณคิดไม่ถึงเลยค่ะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ อย่าคิดแทนคนอื่นมากเกินไปจนลืมเช็คว่าเขารู้สึกยังไงจริงๆ บางครั้งความหวังดีของคุณอาจไปกดดันอีกฝ่ายแบบไม่ตั้งใจค่ะ สีเสริมดวงนะคะ ขาวครีมและฟ้าอ่อนค่ะ เลขเสริมพลังนะคะ 2 6 20 ค่ะ